เขาเอ่อประมาณเดือนกว่านะ
อืม
วันโกนเนี่ยทุกวันโกนเนี่ยเขาเขาจะเหมือนร้องงอแงงอแงเนี่ย
ไม่ยาก คุณเอาผ้าอ้อมผ้าอ้อมเด็กอ่ะ
แม่ซื้อ
เขาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้ผ้าอ้อมใช้แพมเพิร์ส
กับเด็กเกิดใหม่
อ้าว
อะไรนะ
ถ้ามีผ้าอ้อมหรือผ้าอะไรที่เขาใช้อยู่อ่ะ
เด็กใช้อยู่
ฉีกออกมา จุดไฟย่อนลงไปเลยบอกอ้าวมารับเอาไปนะ
จุดไฟ
อ่า
หย่อนไปไหนฮะ
ย่อนลงไปข้างล่างอ่ะ ถ้ามีบ้าน ถ้าไม่มีบ้านก็ไปตรงไหนก็ได้
หน้าบ้าน ตรงหน้าบ้านนี้ใช่ไหม
อืมบอกเอาไปเลยเนี่ย ไม่ซื้อไม่ต้องมาเลี้ยงหรอกโตแล้ว เดี๋ยวแม่แม่ใหม่จะเลี้ยงเองไม่ต้องมาเฝ้ามาห่วงแล้ว เอารับเอาเขาไป
จุดจุดวันไหนวันโกนหรือวันพระ
วันไหนที่เขาเป็นนั่นแหละ
อืมหรือว่าจะเป็นวันโกนเหรอ
อ่า
แต่เด็กรุ่นใหม่เป็นแพมเพิร์ส
แล้วก็บอกว่า จุดไฟแล้วบอกให้แม่ซื้อเอาไป
อ่าเอาไปเลย รับไปแต่ตัวลูกเนี่ย เราจะรับเลี้ยงเองไม่ต้องมาเฝ้าไม่ต้องมาอยู่ตามแล้วนะไม่ต้องมาช่วย
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วคุณสังเกตดูด้วยเวลาเด็กตกบันไดหรือตกอะไรที่สูงแม่ซื้อรับตลอดเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่เจ็บนะรู้ไหมเด็กตกที่สูงเนี่ยแม่ซื้อเขารับอยู่นะ
เนาะ
เขาเฝ้านะ
แล้วแล้วอย่างนี้เราเราให้ไล่เขาไปแล้วมันจะดีไม่ดี
ครูเอา พ่อเอาไปเผายัง พ่อไม่เอาพ่อเอาไปเผาก็ยังมีอยู่
ก็คุณไม่อยากให้ลูก เล่นไม่อยากหัวเราะเพ้อเจ้อหัวเราะหรือคุยกับเขาก็คุณก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ซื้อแล้ว
คือคือเขาไม่ได้หัวเราะเขาร้องร้องแบบร้องแบบไม่มีเหตุผลอะกิน
แม่มันซื้อแล้วมี
โอ้ยอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ซื้อหรอ
นมกิน อย่างนั้นเป็นอะไรฮะ
อย่างนั้นเด็กเขาร้อง
อ้อนสามเดือน
เป็นเฉพาะวันโกน
บางคนก็ร้องสามเดือนเห็นไหมสารพัด
เอาผ้าอ้อม เอาไปลองเขาก่อนให้เขาให้เขาฉี่ใส่ใช่ไหมหรือยังไงให้ต้องต้องให้เขาอ่าใช้ก่อนใช่ไหมให้เขาใช้ก่อนให้มี
ที่เราที่เขาจับเขาใช้ทุกวันน่ะ
อ๋อแล้วแล้วต้องโกนผมไฟจำเป็นต้องโกนไหม
คนบางคนเขาก็ไม่โกนนะสมัยนี้
แค่แค่ตัดเป็นกระจุกแล้วก็ไปฝังใต้ต้นต้นคูนนี้ป่ะใช่
ห่อใบบอนไปไว้ทำโคนกล้วยโคนขนุนดีกว่า
ต้นขนุน
ฝังทำไมแล้ว
เอาวางไว้เฉย
อืม
ต้นกล้วยใช่ไหม
อ่าหาอะไรไว้ให้มันเย็นนะนั่นน่ะ
กล้วยในบ้านได้ไหม
กล้วยนั่นแหละต้นกล้วยที่บ้านนั่นแหละก็ไม่เห็นเลยโบราณคนเกิดวันโน้นวันนี้ขวัญอยู่ต้นขนุนขวัญต้นตาลขวัญอยู่ต้น
อ๋อ
นั้นต้นนี้
ตามความเชื่อ
ก็เป็นอย่างนั้น
ตัดแค่กระจุกเดียวก็พอใช่ไหม
แล้วทำไมตัดไม่หมด อย่างนั้นก็ไว้เกลียไปเลย เอาไว้จุกก็ได้เอาไว้แกะก็ได้
ไม่ กลัว กลัวโกนแล้วไปโดนหนังเขาอะเขาเล็ก
โอ้โหช่างอยู่นี่เนาะร้านตัดผมอะเก่งจะตาย แต่เราเนี่ยยังไม่ใช่ใบมีโกนใบขูดนะ ยังใช้ใบมือคีบอยู่นะ เราโกนให้ทุกคนแหละ ได้
การโกนผมไฟ
ถ้าเดือนเดียวนะเราโกนไปนะหัวเด็กอะมันจะเปลี่ยนหน้าเร็ว
มันอ่อน
คือตอนนี้จะให้หลวงพ่อเขามาทำพิธีให้
เปลี่ยนหน้าได้เร็วมาก ถ้าโกนผมปาดขึ้นไป ผมใหม่ขึ้นมามันจะแข็งแรงเซลล์ผมจะดีกว่าเก่าเยอะ
แต่ตอนเขาคลอดนี่ตัวสะอาดเลยนะแต่ไม่มีไม่มีไข่ไม่มีอะไรเลย
โอ้ลูกเราก็ไม่เคยมีไข่เลย เหมือนก็ล้างมาเลยอะเพราะว่าตอนท้องเออเรากินยาหอม
กินน้ำมะพร้าว กินน้ำมะพร้าว
กินยาหอม ติดยาหอมห้าจะดีมาก
ทำไมนะถ้าเกิดว่าโกนผมไฟแล้ว
ติดมาก ยาหอมห้าจะดีมันทำให้ท้องเราไม่ไม่มีไข่สมัยนี้ก็เขาไม่กินยาหอมเขากินน้ำมะพร้าวเยอะ
จะเปลี่ยนหน้า แม่ แม่ครูครับ เปลี่ยนหน้าหมายความว่าไงครับหมายความว่าโกนผมไฟแล้วเด็ก
ๆคือโกนผมไปในหน้าเขาจะเปลี่ยนเลยนะถ้าผมใหม่ขึ้นมาน่ะ
เพราะเพราะอะไรครับ
ก็ไม่รู้เซลล์ผมใหม่ขึ้นมาจะแข็งแล้วหน้าเขาก็จะเปลี่ยนไปด้วยผมใหม่ของเขาด้วย
เปลี่ยนทรงผม
อ่าแล้วสมัยนี้เขาไม่โกนมันก็ไม่เปลี่ยนครับ
ก็อยู่อย่างนั้นแหละ
แล้วเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือว่าไง
ก็โทรไป เราก็ดีสิ
เหรอครับ
อืม
อืม
โกนผมมันก็เหมือนกับว่าเราล้างเมือกล้างยามที่ตกค้างอยู่อะ
สิ่ง
ตอนที่อยู่ในท้องเขาอะแต่นี่สมัยใหม่เขาคิดว่าโอ้ลูกก็ออกมาสะอาดแล้ว
สิ่งไม่ดีออก
อืม
เขาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้ แต่จริงๆอะอยากให้โกนผมไฟกันทุกคนเลย
แม่หมออยากให้โกนผมไฟทุกคน
แต่บางคนที่ว่าเกิดมามีสมัยนี้มีอีกเหรอ
โอ้ยสังงั้น
พระมันหวาน
ทำไมรีบอีกเลยไหนล่ะคะ
เดือนเดียว
เดือนเดือนกับหนึ่งอาทิตย์
เดือน
เออ
เรียกขวัญ
เอาคาถาแม่ไปเรียกขวัญแล้วก็
โอ้โหมันยาว
ยาวเหรอ จดไม่ทัน
หวัดไม่มีเลขเรียนนะ
เนี่ยเรียกเรียม
โอ้ลึกๆอ่ะโอ้ลูกเรียกขวัญชื่อเขาว่าไปสู่ในน้ำเป็นเพื่อนป้าไปอยู่ในน้ำเป็นเพื่อนเขาขวัญอะไรก็เรียกเอามาดึก
ขวัญเอ้ยขวัญมา
แล้วก็เอาได้ไปผูกให้เป่าหัวเขา
ไปอะไรนะ
ขวัญเรียมได้ปะ
กลางคืนร้องไหม
เนี่ยเขาบอกขวัญไม่ลา
ลอง
ให้แม่เขากั้นใจข้ามสามที
เรียมทอง แต่ไม่ผิดอ่ะ
กั้นใจข้าม
ครับ
แม่เขานวดค่ะ
พอเรียกขวัญเสร็จนะหาย
ทำไมเธอ
ทำมาเยอะแล้ว
อะไรล่ะ
ไอ้ร้องสามเดือนอย่างว่าแหละโบราณว่า
อืม
เรียกขวัญเสร็จแล้วก็เอาแม่เขานะข้ามไปกั้นใจ เอาไปข้ามมาหยุดทันที ยิ่งกว่ายาสั่งอีก โอ้โบราณนี่ไม่ได้เลยแหละของแท้ มีเจ้าของอ่ะ
เพื่อที่จะได้ทำความสะอาด
อย่างกับลูกที่เราเราช่วยเขาไว้อ่ะ ลูกเขาแก่มาน่ะ ท้องสี่ห้าเดือนน่ะ มันก็ดิ้นอยู่ แต่ว่ามันปวดมันไปเป็นกระดูกทับเส้นน่ะเด็กเอาศอกเอาเข่าไปขัดอยู่ โอ้เจอเยอะปัญหาครอบครัวเขาก็พามาหา เราก็มาดูอ้าวนี่ท้องนี่ศอกมันไปขัดอยู่ในคืนในเนี่ย โอ้แตะลงไปนี่น้ำตาร่วงจวกจวกจวกหนูไปหาหมอโรงพยาบาลก่อนเมื่อไหร่เขาก็บอกว่ามีเด็กไม่มีเด็ก ไม่มียังไงเนี่ย เด็กโตโตเบ้อเลอเนี่ย ไม่สี่ห้าเดือนไปแล้วหรือ เราก็ว่าอย่างนี้ เขาก็กลับไปหาหมออีก บอกว่าหมอหมอ หมอที่บ้านนะหมอตำแยเขาบอกว่ามีเด็กจะมีที่ไหน จะมารู้ดีกว่าแพทย์
อืม
มันไม่มีตรวจไปเจอ ก็แสดงเอาละเป็นปัญหาแล้ว เราก็เลยมาไหว้ครูที่บ้านบรมครูนะครูนารอดเราก็บอกว่าพ่อแก่ครูชูบกก็ดี ถ้าเด็กคนนี้เขาอยากจะอยู่มาเกิดมาเป็นลูกพ่อแก่อยากจะเอาไว้สืบทอดก็ ให้เขาโตให้เขาใหญ่ออกมา ได้คลอดได้ทำได้อะไรได้รักษาโรคเขาก็ขอให้หาย ก็คลอดออกมา เราก็ไม่ไม่ไม่โกนหัวเขาหมดเราเราก็ไว้จุกตรงนี้ ก็ทำยาวจนถึงก้นนี่เนี่ยเพิ่งมาโกนผม เราเป็นคนตัดไฟเขาด้วยเขาก็ไม่ให้ใครทำด้วยเขามาบวชให้เรา
แม่ครูครับเมื่อกี้ที่พูดว่าเขาทำถ่านเย็บแผลอะไรเงี้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่เขาออกลูกไหม
เกี่ยวถ้าคนท้องแก่ก็ห้ามเย็บ ห้ามพัน ห้ามตอกตะปูความเชื่อ
ความเชื่อ
ห้ามใช้เข็ม
โบราณ
ห้ามใช้เข็ม ห้ามด้นเข็มตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปใช่ไหมครับ
ห้ามเย็บเบาะเย็บเมาะห้ามอะไร คือมันมันมันกระสอบถ่านอะแล้วเด็กอะมันพันอยู่งั้นเลยนะ มันไม่ออกเลยนะ
อ๋อ
มันเป็นไปได้ยังไง
มันเป็นที่จิตไปผูกพัน
เย็บแต่ไม่
มันเป็นไปได้ยังไงงง
ก็ก็เหมือนกับจับเข็ม
งง
มันจะ
โบราณนะเขาเรื่องโบราณนะบางครั้งมันก็ใช่เลยนะ
แล้วแม่ครูเคยเจอเคสแบบนี้แค่เคสเดียวหรือว่าหลายเคสไหม
ไอ้เด็กพันโรคพันตัวก็เจอ
ที่ว่าเขาทำอาชีพแบบนี้แล้วแล้วมันเป็นยังไง
เจอ
อ๋อก็ยังเจอ
โรคพันขาโรคพันคอ
เพราะว่าเขาทำอาชีพที่แบบเย็บอะไรพวกเนี้ยครับ
ทานเย็บอาชีพเย็บพันอะไรพวก
เขาทานก็ห้าม
เผาถ่านแล้วเขาต้องเย็บกระสอบเนี่ย
พอเสร็จแล้วเขาก็จะมาปิดปากกระสอบอะมัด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 สมัยก่อนเขาทำเยอะไงเพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะทำ
ไม่มีอะไรอาชีพอยู่ป่าอยู่บนเขา
เขาเผาถ่านเสร็จก็เป็นเขาก็ไปส่งตามบ้านตามนั้น